สวัสดีครับ ผมปาร์คเองปาร์ครู้ครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ สินค้าใหม่นะครับผมเหมาะสำหรับนักศึกษานะครับผมที่ชอบ ใส่ชุดนอกไปเรียน เพราะผมคิดว่า เสื้อนักเรียนเนี่ยชุดนักเรียนนักศึกษาใช่ปะ มันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ความรู้ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่เกี่ยวกันนะครับผมเลยทำสินค้าชิ้นนี้ขึ้นมาในชื่อแบรนด์ Animal Will Do ครับผมหรือสัจธรรมนี่ครับผม เป็นเสื้อนะครับผมที่ทุกคนใส่กันนี่อย่างผมก็ใส่อยู่ตอนนี้ คือถ้าไปเรียนปุ๊บใส่ไว้ข้างในครับผมแต่ถ้าเลิกเรียนครับนี่แค่นี้นะครับเลิกเรียนเสร็จปุ๊บ เราก็ถอดครับ ถอดตรงนี้ออกครับผม ง่ายๆครับ ถอดปุ๊บ เราก็จะสบายแล้วครับผมอันนี้คือเราเลิกเรียนแล้ว อาจารย์ก็ไม่ว่าครับผมเราเข้าห้องไปอ่ะแค่นี้เรียบร้อยแล้วเราก็เป็นชุดนอกแล้วครับผม แบรนด์ Animal Will Do นะครับผมเราจดลิขสิทธิ์แล้วนะครับผมห้ามทำลอกเลียนแบบเป็นอันขาดต้องสั่งซื้อที่เรานะครับผม Animal Will Do ตัวละ 1,999 บาทครับผมแต่ถ้าโทรมาสั่งเราในตอนนี้นะครับผม 199 บาทเท่านั้นครับผม Animal Will Do รับใช้เราเราจะรับใช้คุณครับผมขอบคุณครับ